สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ สี่ นะครับ ในส่วนของ playlist ของการตกแต่งหน้าเว็บไซต์ ก็ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของ JavaScript เดี๋ยวผมจะมาสอนหลักการพื้นฐานง่ายๆ ห้า อย่างนะครับ เรามาดูอย่างแรกกันเลย อ่า โอเคนะครับ JavaScript ทำหน้าที่ตกแต่งแบบเป็นลูกเล่นนะครับ ในเว็บไซต์ อ่า อย่างแรกก็ อ่า เขียน syntax ของ html ขึ้นมาก่อน อ่า เป็นหลักการนี้นะครับ ส่วนสคริปต์นะครับ ผมจะแทรกไว้ตรงระหว่าง body นะครับ ผมจะแทรกคำว่าสคริปต์ อย่างนี้นะครับ สคริปต์ อ่า ตอนนี้ด้านในเราอ่ะก็จะเขียนคำสั่งของ JavaScript นะครับ คำสั่งแรกที่ผมจะสอนเพื่อนๆก็คือคำสั่งพื้นฐานนะครับ ก็ document dot write อ่า แล้วด้านในนะครับ เรามีเครื่องหมายฟันหนู เราจะเขียนอะไรก็ได้นะครับ hello world อย่างเงี้ย อ่า เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ผมกด save แล้วก็รันดูเนี่ย ก็จะได้ hello world นะครับ หลักการของ JavaScript สามารถแทรกคำสั่ง html ลงไปได้นะครับ ก็อย่างเช่น เอช หนึ่ง อย่างนี้นะครับ แล้วผมก็ต้องปิดแท็กให้มันด้วย นี่นะครับ เดี๋ยวกดเซฟนะครับ แล้วก็ อ่า เห็นไหมครับ ก็จะเป็นหลักการนี้ อันนี้เป็นคำสั่งง่ายๆนะครับ โอเค ต่อไปผมจะมาสอนคำสั่ง อ่า Windows Prompt อาจจะเป็นยังไง เพื่อนๆลองทำตามดูนะครับ โอเค Windows อ่า มันมีขึ้นมาแล้ว dot prompt นี่นะครับ prompt แบบนี้ แล้วก็ลองเขียนอะไรไปดู please enter name ตรงนี้นะครับ เราลองกด run ดู อ่า มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ please enter name ให้ผมใส่ชื่ออะไรก็ได้ อ่า เห็นไหม ยังไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ อันนี้เป็นหลักการพื้นฐานง่ายๆนะครับ อ่า เดี๋ยวลองดูต่อไปนะครับ จะเป็นยังไง ต่อไปผมจะสั่งคำว่า var name คำว่า var name ก็คือประกาศตัวแปรนะครับ ประกาศตัวแปรชื่อว่า name ให้มันเท่ากับอะไรล่ะ ให้มันเท่ากับ prompt อ่า แบบนี้นะครับ prompt ด้านในให้เขียนเหมือนเดิมนะครับ please your name มันก็จะประกาศขึ้นมาว่าให้ please your name ให้เราใส่ชื่อเราลงไป แล้วผมจะใช้คำสั่ง alert alert อะไร อันนี้ผมใช้คำสั่ง hello นะครับ hello ใช้เครื่องหมายบวก บวกเป็น name ของเรา name ของเราตรงนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมันจะเป็นยังไง ผมจะลองรันให้ดู มันบอกว่า please your name ให้ใส่ชื่อลงไป แล้วก็ใส่คำว่าอะไรก็ได้ love แล้วกันนะครับ กดโอเค อ่า ก็จะแจ้งเตือนคำว่า hello อย่างนี้ครับ แล้วก็เครื่องหมายตกใจแล้วก็ love hello เป็นชื่อ name ของเราก็คือ love นั่นเอง โอเค เป็นง่ายๆนะครับ พื้นฐานง่ายๆ เป็นลูกเล่นนะครับ ส่วนใหญ่เดี๋ยวผมจะเปิดเว็บผมให้ดูนะครับ ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้ใช้หรอก ไอ้ JavaScript อ่ะ อ่ะ ส่วนต่อไป อ่า ส่วนที่สี่นะครับ ก็คือ confirm confirm เนี่ยเป็นยังไง confirm ก็คือ อ่า เรามาดูกัน where are sure อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดไปดู อ่า เห็นไหมครับ มันก็จะให้คลิกคำว่าโอเคกับ cancel นะครับ แต่ละเบราว์เซอร์อาจจะแตกต่างกันไปนะครับ อันนี้ผมลองใช้ใน Chrome ดู ใช้ใน Chrome เปิด Are you sure อ่า ผมกดโอเค ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ cancel ก็ไม่เป็นไร Are you sure cancel ก็จะออกไปนะครับ คำสั่ง confirm นั่นเอง ต่อมาคำสั่งสุดท้าย คำสั่งนี้ยอดฮิตมากเลยนะครับ ก็คือเขาเรียกว่า event นะครับ event on click อาจจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ อย่างแรกผมจะสร้างฟังก์ชันนะครับ เขียนคำว่าฟังก์ชันเลย ฟังก์ชัน เอฟ หนึ่ง เขียนตามผมเลยนะครับ เครื่องหมายปีกกา ด้านในฟังก์ชันให้ทำอะไร ผมจะให้มัน alert thank you ด้านในฟังก์ชันตรงนี้นะครับ ผมจะให้มัน alert thank you มันออกมานะครับ และส่วนต่อไป ผมก็จะมาใส่ด้านนอก ด้านนอก อันนี้คือคำสั่งของ JavaScript ส่วนด้านนอกเนี้ยก็คือคำสั่งของ html ผมจะมาใส่ form อย่างนี้นะครับ เป็นแท็ก form นะครับ แล้วก็ให้ input เขียนตามผมเลยนะครับ ให้ input ให้ input type type ส่วนนี้ให้เรียกว่า button นะครับ button ก็คือปุ่ม button value value ก็คือด้านในของมัน ให้เขียนคำว่า click me เดี๋ยวดูนะครับนะจะเป็นอย่างนี้นะครับด้านใน click me แล้วให้มันไปทำอะไรล่ะยังไม่เสร็จนะครับผมขออนุญาต ตรงต่อจาก click me นะครับผมสั่งคำว่า on click ตรงนี้นะครับ on click เขียนอย่างนี้เลย เขียนอย่างนี้เลยนะครับ on click เครื่องหมายเท่ากับ on click ไปที่ฟังก์ชันนี้นะครับ on click ไปที่ เอฟ หนึ่ง ตามทันไหมครับ เป็นพื้นฐานง่ายๆนะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองรันให้ดู ลองคลิกดูนะครับ พอคลิกแล้วจะได้ปุ๊บจะมี thank you ขึ้นมานะครับก็คือ หลักการก็อธิบายไปแล้วนะครับตรงส่วนนี้ input type ชนิดไหนชนิดเป็นปุ่มด้านในชื่อคำว่า click me ตรงนี้ด้านในชื่อ click me แล้วก็ on click อันนี้เป็นนี้เป็นฟังก์ชัน on click ไปที่ฟังก์ชัน เอฟ หนึ่ง นะครับก็เมื่อไหร่ที่เรากดลงไป ก็จะไปที่ฟังก์ชัน เอฟ หนึ่ง ก็จะ alert ขึ้นมาคำว่า triangle อย่างนี้นะครับ โอเคคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเปิด หน้าเว็บให้ให้ดูนะครับหน้าเว็บของผมเอง ส่วนใหญ่ผมก็ใช้ เป็น อ่าเอานี้แล้วกัน เนี่ยครับ เป็นคำสั่งง่ายๆ เนี่ยครับ เป็นคำสั่งง่ายๆ เดี๋ยวผมจะมาสอนอีกทีแล้วแล้วกันนะครับว่าวิธีการสร้างแบบเป็น เป็นคลาส เป็นอะไรพวกนี้มันทำยังไง อันนี้ก็อธิบายยาวเลย <laughs> ส่วนใหญ่ผมก็ใช้พวก html แล้วก็ css นะครับ JavaScript ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ โอเค โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ